สวัสดีครับช่องแจ้งไก่นะครับ ตัวนี้เป็น Beretta 92 fs ตัวเต็มนะครับ เป็นไม้ดำแกะสลัก หัวเสือลงน้ำทองกำเปลวแท้ เป็นน็อตความบางเท่ากับน็อตเดิมนะครับก็ต้องใช้น็อตตัวเดิมนะครับ ก็ความบาง เท่ากับ ประกับตัวเดิมนะครับ เพราะว่าใส่น็อตเดิมครับเป็นน็อตทองนะครับ Beretta 92 fs ใส่น็อตทองนะครับน็อตเดิมนะครับ ตรงรุ่นครับ อันนี้เป็นน็อตของ Beretta นะครับ เป็น ชุบทอง หุ้มทองที่หัว ส่วนเกลียวก็เกลียวเดิม ใส่แล้วจะได้ชัวร์ไม่มีปัญหาครับ น็อตแท้นะครับ